ถึงคิวคนธาตุดินแล้วนะคะ ว่าคนธาตุดินเวลามีความรักเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะรอบที่แล้วเราเมาคนธาตุน้ำไปแล้วเนาะว่าคนธาตุน้ำเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาถึงคิวของคนธาตุดินนะคะ กันย์มังกรพฤษภบ้างว่าเวลามีความรักแล้วเป็นอย่างไรนะคะ โดยปกติแล้วนะคะธาตุดินจะเป็นธาตุที่ลักษณะนิสัยเขาจะค่อนข้างหนักแน่น และเป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง เป็นคนที่แบบมีความ straight ในตัวเองมั่นคงในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนธาตุดินเนี่ยส่วนมากแล้วอะถ้าสมมุติว่าเขาชอบเขาก็จะรุกหนักเลย แต่เขาจะรุกหนักแบบที่ สร้างความรู้สึกให้เรารู้สึกได้ว่า ละเขาพูดจริงเขาทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเขาแบบไม่เอานะ ราศีกันย์มังกรพฤษภเนี่ยธาตุดินเนี่ยก็จะหันหลังทันทีหรือว่าแบบสมมุติว่ามันมีอะไรสะกิดใจนิดนึงแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่โอเคด้วยความที่เขาเป็นคน straight หรือว่าซื่อตรงต่อตัวเองอะค่ะเขาก็จะปฏิเสธทันทีว่า